สวัสดีครับ ร้าน Power Intown นะครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำขั้วต่อของแผงโซล่าเซลล์กันนะครับ ขั้วต่อชนิดนี้เรียกว่า MC4 นะครับ อันนี้เป็นสายจากหลังแผงนะครับ ที่สายจะระบุไว้เลยนะครับว่าเป็นขั้วบวก ขั้วบวกจากแผงโซล่าเซลล์จะเป็นตัวผู้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นขั้วลบนะครับ ขั้วลบของสายที่มาจากแผงโซล่าเซลล์นะครับ จะเป็นตัวเมียนะครับ ถ้าเราไม่มีขั้วก็ต่อสายจากตลับได้เลยนะครับ แกะแล้วระวังน้ำเข้านะครับ ปิดให้แน่น ตรงนี้โดนน้ำไม่ได้นะครับ อย่างแรกอันนี้เป็นสายจากแผงนะครับ ผมวางไว้ตรงนี้ก่อนเพื่อให้ดูนะครับ คราวนี้ให้ดูเหล็กที่ได้มานะครับ ตัวที่เป็นรูเล็กนะครับ จะไปใส่หัวตัวเมียนะครับ ส่วนตัวที่เป็นรูใหญ่นะครับ จะไปใส่หัวตัวผู้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราแยกออกมาเป็น2ฝั่งก่อนนะครับ เป็นฝั่งตัวผู้กับฝั่งตัวเมียก่อน ฝั่งตัวเมียนะครับ เราจะต่อกับสายไฟสีแดงเพื่อรับไฟบวก เพราะว่าไฟบวกจากแผงจะเป็นตัวผู้ ฉะนั้นเราต้องเอาตัวเมียมาเป็นตัวรับนะครับ ส่วนฝั่งตัวผู้เราก็จะต่อกับสายสีดำเพื่อไปรับไฟลบนะครับ เพราะว่าสายไฟลบจากแผงโซลาร์เซลล์จะเป็นตัวเมียมา เราก็เอาตัวผู้ใส่ไฟสีดำ ขั้นตอนต่อไปก็เอาแท่งเหล็กใส่ปลายสาย แล้วก็เอาคีมย้ำบีบให้แน่น หลังจากเอาคีมบีบล็อกกับสายแล้ว เราก็ประกอบขั้วกับโดยใส่ท้าย แล้วก็กลาง แล้วก็ดันให้มันดังแก๊ก ให้มันโผล่ออกมา แล้วก็เอาหัวใส่ลงไป แล้วก็ดันให้ดังแก๊ก ทำอย่างนี้เหมือนกันทั้งสองด้านนะครับ ในวิดีโอผมยังไม่ได้บีบนะครับ ผมแค่สาธิตให้ดูก่อน เพราะว่าผมใส่กับหัวไว้อีกข้างหนึ่งแล้ว หลังจากนั้นหมุนส่วนท้าย หมุนล็อกให้แน่น อันนี้เป็นสายที่ผมประกอบเสร็จแล้วนะครับสังเกตว่าสายสีแดงจะใส่ขั้วตัวเมีย สายสีดำจะใส่ขั้วตัวผู้ จะสลับกับแผงโซลาร์เซลล์ หลังจากนั้นเราก็เสียบได้เลยครับ ต่อไปเรามา test นะครับ ต่อโซล่าชาร์เจอร์เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เป็นการต่อแผง แล้วก็หมุนเกลียวใส่เข้าไป ถ้าเราต่อไฟถูกต้อง ก็จะมีโวลต์ขึ้น แล้วก็จะมีโลโก้แผงโซลาร์เซลล์ขึ้นมา เป็นอันเรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม